สวัสดีจ้าพี่น้องอยู่กับซ่องยายน้อยพาเลาะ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 นะพี่น้องจักสิเลาะไปใส่ มื้อนี้บ่มีหม่องไปค่ะมื้อนี้นะมื้อนี้บ่ได้เลาะ พี่น้องก็เลยยายน้อยก็เลยสิมา เฮ็ดกับข้าวกินค่ะพี่น้องจ้า เมนูแม่ยายน้อยก็คือตำหมักถั่ว ใส่กระเทียมลงไปใส่พริกลงไป ยายน้อยใส่พริกสองหน่วยพอเผ็ดยายน้อยกินเผ็ดบ่ได้ใส่สองหน่วยพอค่ะ ไปนวล ป๊าดเสียงต่ำไหมสะเทือนหอดตึกไหม เขาสิให้หัวอยู่เนาะพี่น้องเสียงต่ำโคกยายน้อยคุยกระดอกกระเดียแท้ เมนูแม่น้อยยายน้อย เมนูตำบักถั่วจ้าพี่น้องคะ เมนูบักถั่ว ไม่หอมมันจะแซ่บแท้ตำพริกใส่กระเทียมหอมแต่แซ่บแท้พี่น้อง ถั่วลงไป กินหอมไหมกินหอมไหม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆไม่น้อยๆหนึ่งเขาอยู่เด้อยังบ่ทันสุก กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเป็นตาแซ่บคัก กินแหมพี่น้อง กินกระเทียมแหม ส่วนให้น้ำลายไหล มื้อนี้เฮ็ดงานมาเมื่อยๆบ่ได้ไปหารอทางไหนเฮ็ดงานจนค่ำ ก็เลยมานั่งตำบักหุ่งซะเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นตำบักหุ่งว่าเวียดตำบักถั่ว ป๊าดเสียงตำสะเทือน เสียงตำน่ะเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง แซ่บแซ่บแน่นอนเลย กวาดก่อน เสียงตำสะเทือนนะคะ อืมกินแหมกินแหม กินหอมแท้ กินหอมกินหอม กินแหมพี่น้อง ไม่ต้องตำแหลกเนาะอันบ่ได้ยำ ตำพอดีกิน แล้วก็ใส่ น้ำปลาไปสักหน่อย พอ ใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลน้ำตาลปรี๊บ เขาเรียกน้ำตาลน้ำตาลนังบ่ น้ำตาลมักตาล ตาลมักตาลใส่จักหน่อย อืม ผงนัวจักหน่อย ต้องใส่หลายใส่น้ำตาลแล้วก็บ่ต้องใส่ผงนัวหลายเนาะเอาพอมันนัวนัวจักหน่อย ตามด้วยน้ำปลา ที่อร่อยแซ่บนัว น้ำปลาร้าด้วยพี่น้องเออแซ่บนัวเลย พอแล้วอุ้ยหอมเด้ กินแหม ส่วนแซ่บส่วนแซ่บ หลงไหล มา ใส่หยังล่ะบัดนี้ นวลก่อนใส่มะกอก ยายน้อยน่ะเป็นคนมักมะกอกเลยพี่น้องยายน้อยสิใส่เมิดหน่วยเลยได้อมะกอก ใส่ทั้งหน่วยมันรดอมหูดอมหูดหมากมัน เม็ดมันอ่ะ อืม แต่แซ่บค่ะ ใส่มะเขือเทศปลูกเอง หน่วยหนึ่งพอ อุ้ยกินไหมกินไหม กินที่อร่อยอร่อย เดี๋ยวเอาขยะก่อน อ้าเป็นจะแซ่บค่ะ ฮะ ดึบใส่หยังบ่นอใส่หมดเลยนี่เนาะ เสียงเคาะโคก เป็นจะแซ่บค่ะพี่น้องเป็นจะแซ่บคัก ตำหมักถั่วใส่พริกสองเม็ด ใส่หลายก็หันบ่ได้เนาะ อันการซิมตำหมักถั่วนี่ สูตรไม่ใหญ่น้อยเนี่ยเอาซ้อนซิมมันบ่แซ่บเด้อมือจับ มือจับจังแซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เปรี้ยวจังหน่อย ใส่หยังอีกหน่อย ใส่น้ำปลาร้าจังหน่อยก็ได้ อุ้ยหลายโพดบ่ ใส่จักหน่อยมันหลายโพดขึ้นไว้มันสิเค็ม หืม น่ากินคัก ป๊าดกินแหม กินแหมพี่น้องกินกิน บ่มีแนวเปรียบมันคือบ่เค็มจักหน่อยก่อน พอสิเค็มโพด แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้องแซ่บคัก แซ่บคักเด้อตำบักถั่วแม่ใหญ่น้อย โอ้ยพี่น้องมีในมะกอกพร้อม อร่อย อร่อยไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเก็บเทื่อเดียว พี่น้องจ๋าตำมักถั่วยายน้อยใส่มะกอกมาเด้อแซ่บแซ่บ มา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 กินน้ำกันขอแม่ยายน้อยช่วยเขาก่อน มาพี่น้อง มากินน้ำกัน ปาดเขาห่อนๆ เขาห่อนๆกับตำมักถั่ว แม่ยายน้อยหนึ่งไข่สิพร้อมได้พี่น้อง หนึ่งไข่สิพร้อมลืมลืม หนึ่งพักสิพร้อมมึงหันเลย ใช่ไหม หนึ่งหมกบวบสิพร้อม ล้างก่อน มีเมนู ใส่หมกบวบพร้อมพี่น้อง หนึ่งหมกบวบหนึ่งพักไหมมีผักสะเดา ผักสะเดาพร้อม หน่อยซอยเขาเด้อ วิธีซอยเขาไม่ใช่หน่อยกับซอยง่ายเถอะดอก ได้หยุ่งยาก ควัดใส่หนีโลด คักบอ โบราณเพิ่นว่า ให้เอาหน้าใส่ อ่านควันเขา พ่อแม่เพิ่นน่ะเพิ่นพาซวยเขาเพิ่นพาเพิ่นพาเพิ่นเพิ่นเอิ้นซวยเขาแต่เพิ่นพาซวยโดนโดน เพิ่นก็ก้มหน้าใส่รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาเพิ่นบ่มีสิวเด้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ก้มหน้าใส่อัน เพิ่นเอิ้นว่า อ่อยเขา อายควันเขาเฮาก็เฮาก้มหน้าใส่ เออก้มก้มหน้าใส่สปาหน้าเนาะพี่น้องเนาะสปาหน้าพี่น้องจ๋า พอแล้ว ซอยเขาแบบโอ๊ยตกเนี่ย ใส่เขาแบบอัตโนมัติ นี่ ข้าวเหนียวฝีมือแม่ยายน้อยอ่อนขนาดพี่น้องเหนียวค่ะ เสร็จแล้ว ได้ข้าวเหนียวร้อนๆวางไว้นี่ก่อน ไข่แบบนี้เหลือเมนูไข่ พี่น้องแกะไข่ก่อนเด้อ มามา โหน่าอร่อยจ้า มาพี่น้องมา ข้าวแลงกับแม่ยายน้อยมาค่ะ รู้สึกว่าส่งสีหิวแห้งมานี่พี่น้องไปเฮ็ดงานข้าวเที่ยงบ่ได้กิน ต้มไข่นะคะ เมนูเมนูไข่ ไข่ต้มไปแล้วนี่ก็คือข้าวเหนียวยายน้อย เหลือ เหลือปลาทู อึ๊บ ปลาทูก่อน ปลาทูยายน้อยบ่ปิ้งเด้อ อัน สูตรยายน้อยน่ะบ่ปิ้ง สูตรยายน้อยเฮ็ดจังได ปลาทูค่ะสูตรยายน้อยบ่ปิ้งเลยพี่น้องจี้เอามันจังแซ่บ จี้เลย จี้ใส่ไฟเลยสูตรยายน้อย พ่อแม่พาจี้สมัยแตะก่อน ปิ้งมันบ่ทันใจ เผาเอา มันสิหอมไฟใหม่ไหม หอมไฟใหม่เด้อพี่น้องมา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 กินข้าว สุกแล้วจ้า เมนูพิสดาร ปลาทูนี่ยายน้อยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วยายน้อยต้มแล้วหรือหนึ่งต้มแล้วแล้วก็มาหนึ่งแล้วแล้วก็จี้เอา มาใส่กับตำหมักถั่ว วางลงไป ตัวนี้ใหม่ตัวนี้ไม้ จี้แหละพี่น้อง เมนูพิสดารไม่น้อยจี้แล้วจี้ปลาทู แล้วก็ ไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้มหนึ่งหน่วยใส่ลงไป ด้วยนี่ปาดก่อน โอ๊ยโอ๊ย แซ่บเด้อแซ่บเด้อ มาพี่น้องมา มีลวกผักมีผักสะเดา มาจ้าพี่น้อง มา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 กินข้าวกับแม่ยายน้อยเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้องแล้วเลยเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับแม่ยายน้อยเด้อจ้าแล้วแล้วตำบักถั่ว ตำบักถั่วยายน้อยโอ้ยข้าวฮ้อนเนาะพี่น้อง มากินข้าวกับแม่ยายน้อย ถ้าอยากตำบักถั่วมาเด้อกินข้าวกับยายน้อยเด้อ นี่ยายน้อยบ่ได้ไปรอสายมื้อนี้ยายน้อยเลิกงานค่ำ แซ่บพี่น้อง ฝีมือเจ้าของเฮ็ดเจ้าของกิน ผักสะเดาเขาน้ำ ผักสะเดาเขาพร้อมผักสะเดานะจ๊ะสะเดาจ้า ยายน้อยน่ะเป็นคนมักผัก หึ คำอย่างเมื่อวันมันคือบ่หลับบ่นอน สูตรยายน้อยกินข้าว บ่ใส่ช้อนเด้อใส่มืออย่างเดียว แซ่บค่ะ มา ปลาทูจี บ่ได้ปิ้งจีเอา ยายน้อยบ่มักทอด ยายน้อยบ่มักทอดยายน้อยมักจี จีใส่เตาถ่าน หอมได้อล่ะพี่น้อง ก้าง สูตรนี้กินข้าวบ่ต้องใส่ซอส มืออย่างเดียวค่ะ หมักบวบ ยายน้อยต้มในหัวเขาของยา แซ่บค่ะ น่าตัวรบกวน อืม แซ่บค่ะพี่น้องตำบักถั่วใส่มะกอก ต้มไข่พร้อม เมนูอีสานบ้านเฮา บ่มีคำสิบรรยาย อันนี้ก็ผัก ผักขมหนึ่ง ผักขมเอามาหนึ่ง กินให้มันแข็งแรงคือป๊อปอายนี่เนาะ หนังการ์ตูนป๊อปอาย เดี๋ยวหน่อยเบิ่งมาแต่ยังหน่อยเนาะพี่น้องหนังการ์ตูนป๊อปอายมันกินผักขมมันแข็งแรงเลยพี่น้องมันสู้โจรได้ แล้วก็ ต้น ผักชี ปลอดสารพิษเก็บมาจากสวนสดๆ เก็บมาจากสวนสดๆใหม่ๆ จิ้มกับตำหมักถั่วโอ้ย ใส่แจ่วสองหน่วยก็คือเผ็ดทะโบะ ตามด้วยผักสะเดา ขมๆจังหน่อย กินกับลาบนะพี่น้องสะเดา แล้วถ้ากลางมันไม่ต้องกิน อยากกิน ย่างปลาคอเนาะ ปิ้งปลาคอไหมคะ ปิ้งปลาคอปิ้งปลาเข็งมาฮะ เมื่อก่อนไปปล่อยอยู่ เมื่อนี้มาขึ้นอยากปิ้งแล้ว มันก็บ่ได้บุญแล้วเนาะ บ่มีหยังแซ่บตำ อาหารพื้นบ้านเขาแล้วเนาะตำบักถั่ว ปกติมันจะต้องปิ้งปลาปิ้งปลาขาวๆ เลียมือพร้อมมันจังแซ่บ คันบ่เลียมือมันก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง ถ้าปิ้งแบบ ปิ้งปลาตะเพียนปิ้งปลาน่ะมันจะ ฮ้อนๆมันสิเข้ากันพี่น้อง แต่มันก็เข้ากันอยู่กับจีปลาทู ยายน้อยบ่ได้ปิ้งเด้อยายน้อยจีเอา แต่มันก้างหลาย บ่มีแนวสิเว้าเลย แซ่บคัก แซ่บอีหลี ตำถั่วมันต้อง สะเดาพี่น้อง หมักถั่ว หมักถั่วยายอยู่ตลาด เพิ่นเอาให้เนาะจ้ะเพิ่นปลูกอยู่บ้านเพิ่น ยายน้อยน่ะ แวะตลาดดู เลิกงานมาแล้วแวะตลาดอ่ะ เคยไป ปีที่แล้วอ่ะ เคยไปซื้อมะขามมะขามเปรี้ยวเนาะบ้านยาย ก็เลยรู้จักกัน มื่อนี้แล้ว แล้วไปขายถั่วอยู่ตลาดขายผักอยู่ตลาดแล้วพ่อแม่ยายน้อยแล้วก็เลยเอาให้แม่ยายน้อยมากำหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณยายหลายๆเนาะจ้ะที่เอามาถั่วให้แม่ยายน้อยเนาะ เพิ่นให้ยายน้อยฟรี เพิ่นมาให้ยายน้อยซื้อ ขอบคุณยายหลายๆจ้า ยายน้อยก็ เลิกงานมายายน้อยก็มาจอดเก็บมะกอกข้างทางเนาะพี่น้อง มาใส่ ได้หาหกหน่วยไหม แซ่บขนาด ผักสะเดา ถ้ามันบ่ขมเขาบ่เอิ้นสะเดานะพี่น้อง มันต้องขมอะ แซ่บค่ะพี่น้อง ไว้หน่อยกินข้าวจนค่ำเหมือนเดิม คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยหน่อยเด้อจ้า ช่องยายน้อยพาเลาะเด้อจ้า ตำบักถั่วฝีมือยายน้อยใส่พริกสองหน่วย แซ่บคัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเด้อจ้า ว้ายพริกสองหน่วยก็เผ็ดแท้ เดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะ มันยายน้อยสิ ไปสายหรือเฮ็ดหยัง รอติดตามยายน้อยนะจ้า บ๊ายบายค่ะ